ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่รายการ The Senizens Studio ของเรานะครับ อยู่กับผมนะครับโค้ชป๊อกแป๊กนะครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะครับ เข้ามาอยู่ในห้องสตูดิโอของเรานะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาออกกำลังกายโดยใช้ Bosu Ball ของเรานะครับ ซึ่งจะเป็นการออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณหน้าท้องเรานะครับ แล้วก็ส่วนต่างๆ เช่น แขนแล้วก็ขาด้วยนะครับ จะมีท่าอะไรบ้างนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะครับ ในท่านี้นะครับก็จะเป็นการทำท่าคล้ายๆ plank นะครับ แต่ว่าเราจะเอามือครับที่เราเอาไป plank กับ BOSU เนี่ยมาแตะไหล่เราด้วยนะครับในท่านี้เราก็ต้องเกร็งบริเวณหน้าท้องเรานะครับ แล้วก็ออกแรงช่วงหัวไหล่เรานิดนึงนะครับ เพื่อให้เราสามารถทรงตัวอยู่บน BOSU ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ ลองทำกันเลยนะครับ จะทำทั้งหมดนะครับ สามสิบ วินาทีนะครับ ต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับในท่านี้นะครับ พลิกตัวให้ตรงเขม่าท้องนิดนึงนะครับ สายตามอง BOSU นะครับ ทรงตัวไว้ พอได้แล้วเนาะ ทีนี้ขึ้นมาสัมผัสที่หัวไหล่ ช้าๆนะครับ ส่วนหน้าท้องเกร็งไว้นะครับ หรือเขม่าไว้ก็ได้นะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นในท่าที่สองต่อเลยนะครับ เราก็จะนำนะครับ BOSU ของเรานะมาพลิกอีกด้านหนึ่งนะครับ พลิกมาเป็นด้านนี้อ่าทีนี้ full plank ก็คือการที่เรา เอามือวางไว้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เหยียดตัวขึ้นคล้ายๆท่าเอ่อเริ่มต้นในการ push up อะครับอ่าทีนี้เราจะทำโฮไว้หรือค้างไว้บริเวณ BOSU ท่านี้ง่ายๆครับ แค่ค้างไว้นะครับ สามสิบ วินาทีนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับ เอามือครับให้ประมาณช่วงหัวไหล่เหยียดขาไปทีละข้างก่อนนะครับ อ่าเหยียดตรงมองไปที่ BOSU ทำให้กับท้องเก่งนิดนึงหายใจปกติอ่าค้างไว้พยายามครับอย่าให้ BOSU เซไปซ้ายและขวาให้เราอยู่ตรงกลางมั่นคงไว้นะครับ มาในท่าที่สามกันนะครับ การยกสะโพกขึ้นด้วยขาเดียวนะครับ หรือถ้าเกิด option ใครไม่ไหวสองขาได้นะครับ แต่วันนี้เราจะมาสาย strong นิดนึงนะครับ ขาเดียวกันไปเลย ยกได้เท่าไหนเท่านั้นอ่าแต่ถ้าเกิดไม่ไหวจริงสองขานะครับ อ่าใช้นะครับขาข้างที่เราจะยกเนี่ยก้นขึ้นมาเนี่ยวางไว้ที่ BOSU ด้านบนตรงนี้เลยนะครับอ่า เราเหยียดขามาตรงๆนะครับ ใช้บริเวณปลายเท้าเราเนี่ยจุกกดไว้ตรง BOSU เราค่อยๆนอนลงนะครับทีนี้นอนลงไปปุ๊บอ่าจะพอดีกับ mat เลยนะครับ เงยหน้าขึ้นมองฟ้าอ่ามือครับสองข้างติดกับ mat ไว้นะครับ ทีนี้ครับเรานะครับจะยกขาขึ้นมาละ อ่าข้างตรงข้ามกับขาที่เราจะยกก้นนะครับ พยายามนะครับเหมือนเดิมเกร็งสะโพกยกขึ้นมา อ่าให้ขึ้นมาพอสมควรพอนะครับให้รู้สึกตึงบริเวณสะโพกเรา และลงไป ตอนขึ้นมาหายใจออกนิดนึง ค้างไว้สักนิดนึงนะครับ หนึ่งถึงสอง วิแล้วค่อยๆลงนะครับและหายใจออก อ่าแล้วเรามาเริ่มในท่าที่สี่กันเลยครับแต่ท่านี้ครับเราจะเพิ่มการแทงเข่าเขม่าหน้าท้องขึ้นมานิดนึงเนาะปกติเราจะเอาเข่าอยู่กับพื้นนะครับอ่าวันนี้เราจะยกเข่าขึ้นมานะครับเพิ่มความยากขึ้นมานิดนึงนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับใช้มือนะครับสองข้างครับ อ่าวางไว้ที่โบซูนะครับเริ่มต้นด้วยท่าอ่าพื้นฐานในการวิดพื้นนะครับก็คือดันขาออกไปทั้งสองข้างนะครับ อ่าทีนี้นะครับเรางอเข่าขึ้นมาครับแค่ข้างเดียวนะครับทำซ้ำไปเรื่อยๆนะอ่ะในการทำนะครับเหมือนเดิมอ่างอเข้ามา อ่านะครับ ท่านี้ทำช้าๆนะครับไม่ต้องรีบนะค่อยๆไปนะครับท่านี้ ให้ขาเราตรงๆออกชี้ไปตรงๆนะครับ อ่า แล้วมาอยู่ในท่าสุดท้ายกันเลยนะครับเราจะออกกำลังกายช่วงขาแล้วก็ความ balance ของตัวนิดนึงนะครับอ่าในท่านี้ครับเราก็จะให้โบซูอยู่ตรงกลางนะครับเราจะเหยียบมาทางด้านข้างนะครับ ข้างไหนก็ได้นะครับเริ่มทางไหนก็ได้นะครับทีนี้ให้เรานะครับนำขานะครับวางไว้ที่โบซูนะครับในลักษณะอย่างนี้นะครับทิ้งน้ำหนักไปด้านข้างเราจะกระโดดขึ้นนะครับมาอย่างนี้ ปึ๊บทีนี้เปลี่ยนขานะครับสลับไปสองข้างเรื่อยๆนะครับอย่างนี้ ขาข้างนี้ขึ้นขาข้างนี้ลงอ่าสลับไปเรื่อยพอขาข้างนี้ขึ้นปึ๊บ ขาข้างนี้ลงนะครับตอนนี้เวลาเราขึ้นมาปึ๊บแล้วเราลงเนี่ยย่อขาเล็กน้อยนะครับเพื่อ support หัวเข่าเรานิดนึง ย่อนิดนึงนะครับ ส่วนมือส่งแรงได้ ส่งแรงขึ้นมาปึ๊บ เราก็จะให้พักเหมือนเดิมนะครับทีนี้พักสองนาทีเลยนะครับแล้ววนกลับไปทำซ้ำนะครับในท่าเดิมนะครับสามรอบนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับในวันนี้นะครับในการออกกำลังกายในสตูดิโอของเรานะครับโดยใช้ Bosu Ball นะครับถ้าเกิดใครทำได้นะคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับอ่าวันนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนนะครับก็จะได้สุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับแล้วก็ท่าใหม่ๆในการออกกำลังกายที่เพิ่มขึ้นนะครับหรือถ้าเกิดใครทำโบซูไม่ได้ก็สามารถที่จะเอาไปทำบน mat บนพื้นปกติได้เลยนะครับส่วนใครนะครับที่มีความสนใจในการออกกำลังกายนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับหรือติดต่อมาที่ The Senizens Studio ของเราได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับอย่าลืมติดตามชมกันให้ได้นะครับ